มื้อนี้มา ไหว้ปู่ ผ่าน ภูวง ครับเนี่ยขออนุญาตนะครับปู่เพิ่นเด้อนะครับก็ ขึ้นไปกราบไปไหว้ไปขอโชคขอลาภ นำกันพี่น้องครับผม ปู่ผ่าน ภูวงเนาะ ขออนุญาตปู่ผ่านภูวง บ่อพันขันพี่น้อง นะครับใครสาธุก็ขอให้ มีโชคมีลาภเด้อผู้กะ โชคมีลาภให้อยู่ดีไม่แห้ง โดนๆมา ครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องมาครั้งหนึ่งเมื่อเตือนหนึ่ง นะครับ นี่ก็คือบริเวณนะครับผม สร้างแปลงขึ้นใหม่ สะอาดสะอ้านนะครับเป็นสถานที่อัน ศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้อง เป็นหมองอันศักดิ์สิทธิ์ นะครับผม
อันนี้ของอายมั้งนี่
แมนอยู่ละอันอยู่ นะครับผม
ไหว้จุดธูปเอาขึ้นพุ่น
วันนี้มากราบปู่มาขอโชคขอลาภ คุณ <laughs> ปู่ก็มีหลายเลยลูกเอ้ยนี่นะครับผม มากราบมาไหว้นะ มากราบมาไหว้ ปู่พานขอโชคขอลาภขอให้อยู่ดีมีแห้งพี่น้องนะครับผม น้องพวกหลังจากที่ เป็นได้โศกได้หมาน ได้ มีโชคมีลาภกะมากราบมาไหว้เนาะ เพิ่นว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงรู้แล้วนะขออนุญาตเด้อขออนุญาต ถ่ายภาพขออนุญาตถ่ายวิดีโอเพื่อลงคลิปให้พี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลได้ กราบได้ไหว้ได้มาหาปู่นี่นะครับผม นี่คือบริเวณ เรียกว่าบ่อพันขันเนาะพี่น้อง นี่นะครับผม สาดนะผมมาตอนเย็นนะครับผม มันยังมาแรง น้ำแดงเอาไว้ยังไง
น้ำแดงเจ้าอันนี้ซะก่อนสะพัดถวายเพิ่นซะก่อน
โอ้ย
เจ้าจังเอาอัน
จุดถูกตะก้อนแมันบ่
แม่นเอามาถวายเพิ่นแล้วเจ้าก็จังเปิดแล้วก็อันนี้
อ๋อ จุดถูกก่อนเนาะ
มันสิความก่อนแม่นจุดธูปแล้วก็ว่าคำถวายเพิ่นนั่นล่ะ
ตะก้อนเนาะ เออ
รับดีๆอย่าขี้เกียจ
โอ้เนาะ
เอาเป็นหยังแล้วเนาะ คุณหนูเอ้ยเป็นหยังเนาะ
อืม
เก็บให้หมดเก็บให้หมด
แม่
เยี่ยมกันกัน ใจ
สมมติอ่านกันหน่อย
สมมติอ่านหยังลูก
นี่ อันเดียวอ่ะ
เอามาให้เบิ่ง เอามาเบิ่งกันอันนี้โอ้ เอามาให้เบิ่ง เอามา
เอามา
โอ้มาท่าน คนได้สวดมนต์อีหยังนั่น
โอ้เนาะ มา บ่ได้มาโดนแล้ว
มาโดนหรอบ่
เฮ้ยมาตั้งแต่หมู่นี้เป็นธรรมดา
โอ้
ตั้งแต่หมู่นี้เป็นธรรมดา
ไอ้ใต้มาจากคุณน่ะบ้าน
บอกเพิ่นเนี่ยบ้านกระย่อม
บ้านกระย่อม
ลูกหลานปู่คือเก่านั่นล่ะ
มาหาปู่ก็ได้
คนบ้าน น้องเม็กนั่นล่ะปู่เอ้ยบ่ได้อยู่ไกลดอก
โปรดภายลูกลูกเต้าโปรดภายลูกหลาน
นี่
พอเอ้ย
หลานขออนุญาตเด้อปู่อนุญาต จุดธูปเสี่ยงโชค ก็ให้เห็นนะปู่เด้อผู้ข้าขออนุญาตหลายๆจุดธูปเสี่ยงโชคก็ให้เห็นให้พ้อ ให้ดังโป้งโป้งให้ เอาให้บ่มีรถที่จอดในเขตบ่อพันขันอยู่ละปู่เอ้ย ดังโป้งโป้งให้ ผู้ใดเห็นผู้ใดสาธุก็ขอให้ มีโชคมีลาภขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเด้อ ปลอดภัยมื้อนี้วันพระพอดีเนาะมื้อนี้เนาะ
วันพระ
มื้อนี้วันพระพอดี
พระดี
วันพระวันที่เท่าไหร่ล่ะจังไอ้แม่มื้อนี้นะฮะ
วันนี้วันที่5เลยอ่ะ
ที่ 5เด้เนาะวันที่5
ที่ 5 มื้อศีลดับมื้อนี้
วันนี้ที่5 กรกฎาคมฮะ ที่16เมื่อหมดต่อไปก็ให้ มีโชคมีลาภนะปู่เนาะ สาธุขออนุญาต เสียงโศกเสียงดวงให้เห็นให้พ่อเด้อปู่เด้อ
เฒ่าคุณหลายอีปูอยู่บ่มื้อนี้ อีปูอยู่บ่มื้อนี้
โอ้ อยาก เสียงดวง เด้อจ้า
ย่างดีเลย ไปเสี่ยงมึงไป รุดหัวเห็นไหม เอ้ยมันเป็นมาเสี่ยงดวงให้เด้ออธิษฐานขึ้น ไป เรามีคือบอกยนมาสั่นอธิษฐานเอา
อันนี้ก็อยากยกแล้วนี่ก็ได้
เอาลูก
ตรงนี้เพิ่นก็สิ <laughs> มันสิรุดใส่ขาได้ล่ะ
ปูเด้อ ลูกเด้อ
บักลาอย่ายกมันสิรุดใส่ขาโอ้ มันสิรุดใส่ขามันสิรุดใส่ขา
ลูกขา
มันสิรุดมันสิรุดลูกเอาลงเอาลง สิรุดใส่ขาบ่ต้องยกดอกผู้ใดน้อยแห้งบ่มี
เออมาสิเสียง มานั่งตรงนู้นนะนั่งลงนั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆแล้วแม่จะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปคู่อีก ถ่ายไม่เป็นหรอก
โอ้เรื่องเงินตาเลย
มันค้างแล้วมันค้างแล้วก็เฮ็ดจั่งซั้นมันค้างอยู่
เรื่องเงินตา
มันไปถ่ายรูปแล้ว
เห็นหุงบ่
บ่เห็น
ใส่มาเบิ่งเบิ่งมานี่
เบิ่งให้เพิ่นแหน่
ไอ้มันตาอยู่ในกระเป๋า
เอาเบิ่งให้เพิ่นแหน่เบิ่งให้ได้เอา
โอ้โห
มันคือออกหลายแท้ออก
ครับ
ไป
เอาสองอันนี้เด้อ
หนูไปทำให้มันค้างไม่ได้หรอกรอแป๊บนึงรอก่อน
เอาใส่ไม้อันนั้นไม้ก็ได้ตัว
เอาสองอันนี้ละทำมันนั่นละ
เอาเจ๋งๆรถปูซั่น
เออ เออ
เอาเจ้าเอาเพิ่นใส่หยังเพิ่นเบิ่งอยู่แหมเพิ่น
ว่าแม่น เออว่าแม่นเอาไม้เอาไม้นี่ว่าแม่น
เออโอ้ยเจ้า
เอามาคนละอันเนี่ยนี่
ออกสามอันได้เลยว่า
คนละชุดเนี่ยนี่
เออมันออกหลาย
สั้นๆได้เลย
เออ
มันออกอันเดียวอันที่
นี่ละ นี่
เดี๋ยวใจเย็นๆไม่เอาอย่าดื้อ เดี๋ยวก็ใจเย็นๆอย่าดื้อ
สามตัวนี่ละประเทศ ได้ใช่ละปู บ่ได้อัน มึงตัวใด มันตาย
เห็นบ่
อะไรมาเลย นะ
เลข8บ่นี่
ตัวนี้ก็เป็นสองตัว
8ตัวนี้บ่มีเด้เป็น B ซื่อๆบ่มี8ตัวนี้
บีอันนี้ ตัวนี้เอ้าตัวใด
8 26
26
แม่น26กับ8 826ว่าไปจ้ะ
826 826คำเดียวเด้อ คำเดียว826ที่อันนี้ยกขึ้นบ่ถึงจะไหน
จับอธิษฐานเอา
อธิษฐานสิ
อธิษฐานจับเอาไอ้
เด้อ
อธิษฐานจับขึ้นมาเดี๋ยวสองตัวก็เอาสามก็ จับสาม
เด้อ
ยิบเทื่อละลูก
นี่หนึ่งรับตาเย็บเพียงเดียวเลยหนึ่ง ว่าได้มึงได้หนึ่งเด้อ ว่าได้มึงอันนี้
นี่นะ
5 1 5อันนี้เขาได้มึงได้
เออ
3 1 5 3 1 5 3ตรงกัน เลขรถ321
นี่
ไปอยู่หมู่บ้านกับตัวเดียวเขาตัว 153สาธุไว้บ่จับดู
เออแม่น
153บ่จับดูครับปูว่า เป็นไฮโซกอยู่
อะไรนะ
เป็นไฮโซกอยู่
หนังสือเอากลับไปสวดก็ได้อ้ายเดี๋ยวเพิ่นเอาว่างไว้ให้
โอ้
แจกคน
นี่แหละติเอาไปอ่านกันได้แม่นบ่
ขอ เอ้ยย่าเอาไปเลย
เนาะโอ้
ดู
โอ้สาธุเด้อผู้ขาบ่ซั่น
มาเด้อพอเด้อแม่น
<laughs> นี่ล่ะ นี่นกไก่มีตา ตัวงามๆนะครับผมนี่คือสถานที่ ปู่ผ่านเนาะปู่ผ่านอยู่ที่ บ่อพันขันพี่น้องนี่ครับผม โดนๆผมก็มาเทื่อหนึ่งมากราบมาไหว้ มากราบมาไหว้มาขอพร ขอสุขขอลาภ ผู้เพื่อจะ ได้แบ่งปันพี่น้องผู้บ่ได้มาเนาะครับใครสาธุก็ขอให้มีโชค มีลาภให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อให้นอนหลับฝันดีนะผม มากราบมาไหว้ เนาะ ไก่นี่หลาย ร้อยหลายพันตัวนะครับผมนี่น้อง ย้ำนะครับนี่คือบริเวณ บ่อพันขันพี่น้อง บ่อพันขัน เนี่ยพี่น้องนี่ละบ่อพันขันพี่น้องนี่คือบริเวณนะครับส่วนว่าบ่อพันขันจะอยู่ข้างล่างนะครับผมจะอยู่ข้างล่างพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้องอาจจะมองบ่เห็นนะครับผมพาพี่น้องไปเมืองกันละกันนะครับผมจะเห็นไม่เห็นนะครับ นี่นะครับผม บ่อพันขันพี่น้องสัญลักษณ์ รูปปั้นต่างๆนะครับจะมากมายไปด้วยไก่นะครับผม พี่น้อง สวยงามทุกตัวมาขอสุขขอราย้ำนะครับ ผู้ที่เห็นคลิปนี้ไม่ได้มาก็ ครับสาธุนะครับสาธุก็มีโชคเหมือนกันนะครับ นะครับผม เป็นสร้างเป็นมาเป็นไก่เนาะพี่น้อง นะครับผม สาธุเด้อเจ้าพ่อ ปู่พาน ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งขออนุญาตถ่ายคลิป ขออนุญาตนำคลิปไป โปรโมทไป ลงทางช่องเนาะพี่น้องได้เห็นได้ติดตามได้ คอมเมนต์ในสิ่งที่สร้างสรรค์กันแล้วกันเนาะ นะครับผม นะครับผม ไก่สวยงามทุกตัวนะพี่น้องนะครับผมนี่นะครับ น้องกามากะนำไก่มาถวาย นะครับปู่พานเพิ่นเนาะพี่น้องนะครับผมสวยงามมากนะครับ ใครสาธุก็มีโชคมีลาภเด้อผ่า ผม ดูนะครับผู้ขา ผม ผม จุดธูปได้นะก็เห็นนะครับผู้ให้เพิ่นให้เห็น469 469นะครับ ขออนุญาตปูเด้อมันขออนุญาตลงไปข้างล่างก่อนละปู ไม่แห้ง ผู้เพิ่นมาไก่เพิ่นลำเพิ่นรวยสุขุสุขคนผู้บ่ได้มากะ อนุโมทนาสาธุกะ มีโชคมีลาภอยู่เย็นเป็นสุขคือกันล่ะ ผม นี่พี่น้อง บ่อพันขันเนาะพี่น้อง เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่มา หลายร้อยหลายพันปีนะครับ ผม พาพี่น้องนะครับมาเมืองพญานาคพี่น้องนะครับผม หลายคนกะ เห็นตั้งแต่อยู่ในหูปเนาะในรูปพี่น้องนะครับผม สวยงามมากนะครับพี่น้อง นะครับผม สวยงามมาก นี่นะครับผม พี่น้องเมืองนะครับผม เป็นภาพ ที่สวยงามครับผมเป็นภาพอันศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องนะครับผมจำนะครับ มองนี้หรือว่าสถานที่แห่งนี้พี่น้องครับผม เป็นหมองอันศักดิ์สิทธิ์ บ่อพันขันนี่ผมเกิดมาผม ได้ยินชื่อพี่น้องผมก็เพิ่งได้มากราบมาไหว้ นะครับผมบ่กี่ครั้งนะพี่น้อง อยู่ไม่ไกลไม่ใกล้อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านผมนี่พี่น้อง ประมาณ10 กิโลเศษ ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมมา ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3หรือที่4พี่น้องนี่นะครับผม เป็นภาพบรรยากาศสวยงามมากนะครับผมเป็นบ่อเป็นบึงขนาดใหญ่นะครับผมนี่พี่น้อง พี่น้องมากราบมาไหว้ นี่นะครับพี่น้องหลังจากที่นี่ผม พี่น้อง ผม ปู่ศรีสุวรรณย่าศรีคำแก้วพี่น้องนะครับผม ปู่ศรีสุวรรณย่าศรีคำแก้ว พี่น้องเป็นหม่องอันศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ เป็นหม่องโบราณนะพี่น้องผมเกิดมาผมก็ได้ยินเลยครับผมบ่อพันขันบ่อพันขันนะครับ จุดบ่อพันขันอยู่ตรงไหนนะครับจุดใดผมพาพี่น้องไปเมืองนะครับผมนี่ผม นี่คือรูปปั้นพญานาคพี่น้อง เอิ้นพญานาคแต่นะครับ ชื่อ ปู่ศรีสุวรรณย่า ศรีคำแก้วนะครับผมนี่นะผมจะเด้อปุ้ย ลูกหลานมา <coughs> <coughs> เดี๋ยวมาขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อได้เห็นไก่เพิ่นได้สาธุไก่เพิ่น อยู่ดีมีแห้งเด้อปู่ศรีสุวรรณย่าคำแก้ว ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เป็นเจ้าเฝ้า ภูมิสถานหม่องนี้เนาะก็ให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนนั่นแหละที่มากราบมาไหว้แม้แต่คนที่ไม่มาคนที่ สาธุที่เห็นภาพเห็นคลิป ของผู้ขาดไก่เพิ่นอยู่เย็นเป็นสุขให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยให้เพิ่น อยู่ดีมีแห้งเด้อให้เพิ่นสุขหมานต่างๆเนี่ย ปู่ศรีสุวรรณ ย่าศรีคำแก้วนะครับผมนะ พี่น้องนะผม ปู่ศรีสุวรรณ <coughs> ย่าคำแก้วน้อง นะพี่น้อง เป็นมองเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ มากราบมาไหว้พี่น้องมีเวลานะครับผม มีเวลาอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะกลับมากราบมาไหว้พี่น้องนะครับ มองนี้นะครับเป็นสถานที่ที่ทุกคนรู้จักทั่วประเทศและทั่วโลกพี่น้อง ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับ นี่คือบริเวณนะครับผม บริเวณ รอบๆบรรยากาศราบรื่นนะครับผมมีร่มไม้มีต้น จามจุรีเนาะหรือว่าต้นทำสามีที่พัก พี่น้อง นี่นะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องนะครับผมพาพี่น้องไป เมืองพี่น้องไปเมืองว่า บ่อพันขันพี่น้องอยู่หม่องใดอยู่จุดใดนะครับผมจะเอิ่นว่าบ่อพันขันนะครับพี่น้องขออนุญาตเด้อผู้ขาดนี่นะครับผม พี่น้องนี่พาพี่น้องมาเมืองนะครับคลิปนี้ยาวสักหน่อยหนึงพี่น้อง เพราะว่าผู้ที่ ครับ ว่าได้มาผู้ที่ไม่เคยเห็นพี่น้องได้ยินแต่ว่าบ่อพันขันบ่อพันขันอยู่ตรงไหนพี่น้อง บ้านแถวผมเนาะเอิ่นว่าบ่อพันขันอยู่บ้านตะเนนพี่น้องแต่ว่าความจริงกันอยู่เลยบ้านตะเนนมากพี่น้องเนาะครับเอิ่นกันง่ายๆนะครับผม นี่พี่น้องบ่อพันขันพี่น้อง นี่นะครับ ให้พี่น้องมึงนะครับผม นี่คือนะครับเป็นหนองนะครับพี่น้องถ้าวัน นาแรงนะครับผมนาแรงนี่จะ เป็นเดินพี่น้องนะครับตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับผม เป็นหน้าฝนพี่น้องนะครับผมเป็นหนองนะครับผมนี่ ให้ดูนะครับขออนุญาตผู้บรรละนะครับผมคงจะไม่เสียหายเนาะมาถ่ายคลิป นะครับให้พี่น้องในเมืองนะครับทั่ว ประเทศและทั่วโลกนะครับผม นี่นะครับผม จุดที่รอบๆไว้นะครับคือบ่อพันขันนะครับผมขอเราอนุญาตพูดเล็กน้อยนะครับผมประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่คือก่อนนะครับน่าจะเป็นบ่อที่น้ำซึมพี่น้อง น้ำซึม เพิ่นว่าเอาขันมาตัก ร้อยขันพันขันกับบ่เหมือนพี่น้องเป็นบ่อน้ำซึมเป็นบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์นะครับต่อมาเพิ่นก็เลยมาบูรณะพี่น้องผมบูรณะโดยการนะครับก่อเป็นอิฐ ขึ้นมานะครับผมขึ้นมาเพื่อว่าให้เป็น จุดนะครับให้เป็นจุดที่พี่น้องได้เห็นว่านี่คือจุด บ่อพันขันนะครับ ผมเล่าที่นี่พี่น้องนะครับจะพูด มากไม่ไปผมก็ไม่รู้พี่น้องหูว่าหลายหูนิดน้อยๆประมาณครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่คือจุดของ บ่อพันขันนะครับผม ปู่ศรีสุวรรณ ย่าศรีคำแก้ว ขออนุญาตเด้อผู้ขายลูกหลานมาถ่ายคลิป เพื่อสิลงทาง ช่อง YouTube ให้พี่น้องทั่วโลก ทั่วประเทศและทั่วโลกได้เห็นได้มากราบมาไหว้คือเพิ่นเนาะ นะครับผมนี่ เป็นขออนุญาตอวยกลับบ้านนะครับ โบราณขออนุญาตกลับและขออนุญาตจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ ดูคลิปจนจบนะครับผมสวัสดีครับ